สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันนี้มาตอบคำถามนะคะ มีคน inbox มาถามวันนี้ว่าจะมีวิธีจัดการกับความคิดลบยังไงดีนะคะ ความคิดลบเนี่ยเวลามันเข้ามาเยอะๆนะคะ วันนี้อยากจะให้คุณนะคะนึกถึงภาพน้ำเชี่ยวนะ เวลาที่น้ำเชี่ยวมากๆแล้วเราพยายามเอาขอนไม้ไปขวางเนี่ยโอกาสที่น้ำนั้นจะพาทั้งเราและขอนไม้หายไปเลยเนี่ยมันสูงมากๆนะ เพราะฉะนั้นนะเราอย่าไปพยายามขัดขวางมัน ถ้ามันจะเข้ามาก็ให้มันเข้ามานะ ค่อยๆฝึกนะคะวันนี้วันนี้มาแนะนำเทคนิคที่วันนี้เคยทำแล้วมี ผลลัพธ์ดีมากๆเลยนะ ก็คือเวลาความคิดลบเข้ามานะ วันนี้จะจับจับก่อนว่า เอ๊ะ มันคืออะไร แล้วมันเข้ามา แล้ววันนี้ก็พยายามจับลมในอากาศนะ พอเราจับลมในในอากาศหมายถึงว่าเราจับความคิดลบให้อยู่ในกำมือเราอะแล้ววันนี้ก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ววันนี้ก็โอเคทำแบบนี้นะ มันเหมือนกับเราปล่อยเข้าไปนะคะ พอมันเข้ามาอีกนะ เราก็จับอีก จับอีกแล้วนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อยมันไปนะ ถ้าเราฝึกทำแบบนี้นะคะ เราจะเคยชินกับการรับมือกับความคิดลบนะ พอเราฝึกไปสักพักหนึ่งอะความคิดลบนั้นอะจะค่อยๆหายไปเองนะ และในทันทีที่เราปล่อยนะ ความคิดลบให้ออกไปเนี่ย เราก็ไปหาอะไรที่มันสนุกสนุกคิดแทนนะ อย่างอาจจะคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เราอยากไป คิดถึงคนรัก คิดถึงลูก คิดถึงแฟน คิดถึงอะไรก็ได้ที่คิดถึงแล้วรู้สึกดีนะ เอาความคิดนั้นมาแทนที่นะคะ ขอลองเอาไปฝึกดูนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ยังไงเนี่ย อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน